สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลง สวัสดีครับ มื้อนี้พาเข้าโคกเข้าป่ามาหาเห็ดหาหยังหาทุกอย่างที่กินได้เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็มากดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ไปลุย หาหยัง เอาทุกอย่างที่กินได้เด้อพี่น้อง ไป พี่น้อง เฒ่าเฮา ตาทอง เข้าโคกเข้าป่าหม่องเคยได้เห็ดปวกแหละพี่น้องนี่ มื้อนี้สิออกบ่ สิมีบ่ เออ เข้ามาแล้ว มาหา เอาได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาทุกอย่างที่กินได้ เฮ้ย พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย ใบตอง เอาใบตองโปะไว้ในเถาแล้วหาหมาน <laughs> ตองงามดี เห็ดปวกใหญ่เคยออก พี่น้องเอ้ย เนาะ มันดอนหน่อยๆ ไฮ่หน่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เออ ไป น้อง เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดตอไผ่เด้อพี่น้องเด้อ ไป เออ เป็นจั่งใดเฒ่า มืดหูมืดตา เอา น้อง หน่อไม้ก็บ่สับดอก ฮะ ป๊าด พี่น้อง ห้อยเขาเก็บไปแล้วนี่ จุ่มนูนมืดเขาเคลียร์ เขา นี่ พี่น้อง ตาทองหา มาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใด เห็นบ่ เห็ด ไปหาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป่าหมอกป่ามันนะหามันมีเนาะพี่น้องเนาะ ได้อ่อนนั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยายมาไกลอยู่ เออ มาเข้าโคกเข้าป่าหาเห็ด ตาทอง เป็นจั่งใดเฒ่า หาไปเรื่อยๆ ได้อันใดเอาอันนั้นเด้อเฒ่า หาในป่ายางเนาะพี่น้องเนาะ ป่าเพิ่นก็ถา อันนี้เพิ่นก็ปลูกยางปลูกหยัง พาเบิ่งบรรยากาศ ปลูกในป่าบ้านยาย บ่ค่อยมีป่าดอกจ้า มีตั้งแต่ป่ายางเพิ่น ป่ามันป่าหยัง ใกล้ๆ แถวนี้แหละจ้า มื้อคืนตกคราวเดียวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยายว่าแต่สิเห็ดสิออก ยายก็เข้าโคกเข้าป่ามาหา พ้อกระเบื้อ พ้อบักนัด พี่น้องสิมีบ่หน่วยมัน เด้อมาหากันบักนัด บักนัด อุ้ย นี่ดิ นี่ดิพี่น้อง นี่ นี่ อันหนึ่ง พอแล้วอันหนึ่ง แกเด้อจ้าเด้อ บักนัด ฮะ ไอ้หยัง
ได้ตู้ไทยพี่น้อง เดี๋ยวไปปลูก
ไป แก่นะ ไป ไป แก่ก็หาไปเรื่อยๆ โอ้ย พ้อแต่ผักต้นหมูบ หายดอกกระเจียว แหน่ว่าแต่พ้อดอกมัน ไม่ยังขาวๆ ไป ใจว่าแต่เห็ด ไปหาไปเรื่อยๆ มึงพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ บ่ได้หยัง ไป หาไปเรื่อยๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ น้องเนาะ ไปลุ้นเบิ่ง <laughs> เออ แป้นหมดเลยจน เออ ป่ามันเขาพ่วงปลูก จ้าเด้อ มาบ่ทันเขา มีแต่ฮอยเขาหักเลย เออ สิมาหาหน่อไม้นำ หาเห็ดนำ เอาทุกอย่าง บุกครับ บ่เห็นนะ ไป ไปหาที่ใหม่
แต่กระตาเปล่าไปเฮือนกันแล้วนี่
แล้วว่าแต่เห็ด พี่น้องเอ้ย บอกนุน บอกนุน เป็นขาวๆ แล้วยายดีใจหมด บ่มีเลย แม้แต่ดอกกระเจียวก็บ่มี เขาดุดเขาป่า พวกนาก็บ่เห็นพอดอกพี่น้อง ถอนมันล่ะ พี่น้อง ก็บ่ทันเขา หาเห็ดก็บ่หมาน มาหาหน่อไม้อีกเด้อจ้าเด้อ ไป ไปเรื่อยๆ ต้นบกบก พี่น้อง หน่อยมาบก แล้วหน่อใหญ่ๆ งามๆ ปาดพี่น้อง เดี๋ยวยายสิบ่ได้พอหน่อพุ้นเด้หน่อหนึ่ง เอา โกน โกนเถา โกน โกนเอา เอาเสียมบ่ เออ โกนพี่น้อง เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ หน่องามๆ เลย หน่อไม้ไผ่ลาย นี่พี่น้อง ไถปาด ขึ้นมาสูงๆ อีกติ เออ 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 นั่นว่า ป๊าด หน่อนี่ งามงามงาม ไปหาเบิ่งอีกเบิ่ง หามันอยู่ทางไหน
สองกินหมดละ
ตาเพิ่นหน่อหนึ่ง ไป มาหาของกินของอยาก
บักเขือเด้อพี่น้องเด้อ
เอา เก็บบักเขือไปแจ่ว เออ หน่วยใหญ่ๆ งาม
ๆ งามๆ ออๆ ต่อ
ๆ เอาทุกอย่างที่กินได้
ขวางหน้ายายเอาหมด
นี่ ขวางหน้ายายเอาหมด กำลังจะหน่วยดกๆ พี่น้อง กำลังดอก โอ้ ดอกดาวเรือง
มันหมดอยู่
พี่น้อง มีแต่แก่หมดเลย มาบ่ทัน ไห
โอ้ย กินบ่บักพริกแซง อู้น่ะบักพริก อันนั้น
ไห
นั่น
เออ เก็บเอา
เห็นบ่
เห็นบ่
เห็นยัง
เห็นแล้ว มา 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 พี่น้องมา
เอากระตามาให้แน่
หาเห็ดก็หาหน่อไม้ ก็หาเก็บบักเขือเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด หาเจ้านั่นบักพริกเขา
เออ เอาเก็บบักเขือ
มาเด้อพี่น้อง
หาบักเขือ แนมเห็นว่าสิเก็บเอาบ่เห็น มันอ้วนหน่วยเหลืองมัน
หน่วยเหลืองมันน่ะ
มันหอม
ไปให้ยายไหล ยายไหลมักมัก
เขาว่ามันหอม เขาว่า
ไปตี
ใส่น้ำเกลือ
น้อง เก็บบักพริก ตัวนี้เขาเอิ้นบักพริกขาว
ผู้แน่เขาเอิ้น
โอ้ ลูกสาวเก็บทางพุ่น
เขาเอิ้นบักพริกเครือเด้ ผู้แน่เขาเอิ้นบักพริกเครือ
นะ
เออ แม่นบ่ แม่นอยู่นะ
พริกที่เขา
ตัวนี้เขาเอิ้นบักพริกขาว
ขาวกับขาว
แกงหน่อไม้แซ่บเลย
เออ ใส่ไปใส่แกงหน่อไม้ ใส่อุเนาะ
แม่น
หอมนำ
มันเผ็ดนำ มันเผ็ดหอม
นี่ก็มา เอามาทาง
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
สวนพี่น้อง
สวนพี่น้อง ก็บ่ชวนพี่น้อง ยายก็บ่หันเก็บดอก
หา ให้ยายไปหอบหญ้าพุ้น เขาตัดหญ้า
เก็บ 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 บ่ พี่น้อง ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วนี่ เอาทุกอย่างเลย
นี่บักเขือนี่
เก็บบ่
เจ้าคือว่าบ่มีบักเขือเบิ่งสิ
แม่นดิ
ฮะ เป็นหยัง
เอาอ่อนๆ
เอาหน่วยอ่อนๆ
เอาอ่อนนี่กรอบ อุ้ย นี่มันกรอบเลยนี่ เพาะ
กรอบดี
กรอบหรืออ่อน
อ่อน
อ่อน อ่อนหรือกรอบ
กรอบ
ไปแจก
แจกพี่แจกน้อง
แจกพี่แจกน้องอะ
คนมือดอก
โอ้ ปลูกดกดีเนาะ
ปลูกเนี่ยดก
เก็บ
มันขนาดได้คน
คนนี้ก็มันอีหลี
ยายจัก
เดี๋ยวก็มา มาเบิ่งผัวเราอยู่
มาเบิ่งสวนยายจัก มาเก็บของสวนยายจักเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเก็บด้วยกัน
เก็บบักเขือ เก็บบักเขือแล้วก็มาเก็บบักพริก
เออ
แล้วเก็บบักเขือ สองอย่าง
เบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง ข้าวโพดงามๆ ป๊าด ถีบรถมา
มาขี่รถมา แล้วปั่น
ปั่นถีบรถนั่นแหละ เขาเอิ้นถีบรถ
เราขี่มอเตอร์ไซค์ไงมา
<laughs> เราก็บ่ขี่มอเตอร์ไซค์คือกันกับหมู่เฮานั่นแหละ ไปทางใดก็ยากๆ ไปเก็บผักพุ้น หน่วยแก่ พุ้นปล่อยให้แก่หลายเอาโพด
เราบ่ได้อยู่ 2 อาทิตย์เนาะ
เออ
แฟนเราเข้าโรงพยาบาล
หาเห็ดบ่ได้
หาของอยู่สวนพี่น้องนี่นะ
ไหนนะ
สามสี่ต้น
อันนี้น่ะ
นี่มะเขือนี่
พันธุ์ลาวนั่นแหละ มันเปื่อยเนาะ
แม่น เปื่อย ปลูกบ่ได้ดอก
ให้เบิ่ง ข่าพี่น้อง ข่างามดีเนาะพี่น้อง ข่าขาวคือข่าเหลืองเนาะนี่
ข่าเหลือง
ข่าเหลือง เสียงงัว เสียงงัวบ่ ป๊าด ปลูกดอกไม้ดอกดาวเรือง พี่น้องนี่ ได้เทิงบักเขือ ได้เทิงบักพริกเนาะพี่น้องเนาะ มาเอาในยายเด้อ สู่ผู้สู่คน หลายอยู่ ได้บักเขือ ได้ นี่เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะ นี่ตัวนี้เอาไปปลูกเด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยาย คลิปมาเลาะป่าเลาะโคก
เลาะสวน
เลาะสวน ไว้เพียงแค่นี้เด้อ คันอันนี้ยายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า ให้เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ รักนะทุกคน จุ๊บๆ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมาเด้อจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใด หรือว่าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ